ตีคู่กันมาตีคู่มาแล้วมีคัน
อ่า
อ่า
หนึ่งเสียหลักคุณผู้ชมโอ้โหไปอยู่นั่นได้ไง
ครับ
ขึ้นไปเหรอ
เออ
ตรงไหน
โค้งจากนี่เนาะดูโค้งตรงมานี่ตรงมานี่ตรงมานี่ ผ่านหลุมดินไป เห็นบ่ ขึ้นหลังคาขี่รถคนบ่เป็นหยัง คนบาดเจ็บเล็กน้อยเบิ่งพี่น้องปาดไปจังไดจ้ะวะ อ้างสี่ให้จ้ะวะ
ขึ้นไปได้ยังไงคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
โอ้มันหลุดจากตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
แล้วแล้วคือมองตามไปนะไหนอะไหนไหนไหนรถอะไหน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 
ไอ เออไหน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  ยังอีกยังอีกนู่น
เอาดิถ้า
สุดนู่นเลย
ถ้าไม่ทำลูกศรชี้ก็ดูไม่รู้อ่ะ
หลัง
ดูไม่รู้เลย
ขึ้นไปแต่หลังคาแล้วก็นั่นอะคาอยู่ตรงนั้นอะ
หลุดจากโค้งเมื่อสักครู่อ่ะคุณผู้ชมฮะ
แสดงว่ามาเร็วขนาดนั้นหรอ
มาเร็วมาเร็วเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนชาวบ้านถ่ายไว้ครับเหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาครับที่ถนนบ้านหนองลาดอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าเห็นกระบะสองคันเนี่ยขับแข่งกันมาด้วยความเร็วคันหนึ่งหลุดโค้งพุ่งขึ้นหลังคาแต่ไม่ใช่บ้านคนนะตรงนั้นเป็นที่ทำการประชาคมครับอยู่ในหมู่บ้านซึ่งมันอยู่ห่างออกไปไกลพอสมควรนะ มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าอีสานซูดเป็นเพจของคนในหมู่บ้านนี่แหละเอาโดรนมาบินจะได้เห็นเส้นทางนี่คุณผู้ชมฮะ ได้เห็นมุมข้างบน เห็นว่า เส้นทางเนี่ยพอแหกโค้งหลุดถนนปั๊บเนี่ยรถต้องวิ่งผ่านพุ่มไม้เตี้ยๆแล้วไปผ่านดินขรุขระขรุขระและยังต้องข้ามคูน้ำอีกแห่งหนึ่งก็จะเหินขึ้นไปบนหลังคาของที่ทำการประชาคมได้
โห เออ เนี่ยดอมเราตอบแฟนข่าวหน่อยสิแฟนเขาถามอีกทีนึงเขาย้ำรถหรือเครื่องบินครับ
อืม
เป็นรถบิน เป็นรถบิน
นี่มันเหาะไปเลยนะเนี่ยดู
ใช่
ไม่เนี่ย
เลยจากตรงเนี้ยโอ้โห
เดาว่าพอแหกโค้งปุ๊บกึกกักกึกกักกึกกักเบรกไม่อยู่แล้ว
อืม
เออแล้วก็เหินขึ้นไปอย่างนั้นวัดระยะห่างจากถนนไปถึงหลังคาที่ทำการประชาคมเนี่ยเจ็ดสิบหกเมตรครับแสดงว่ากระบะก็น่าจะใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่แปลกอย่างคือคนขับกระบะไม่บาดเจ็บอะไรมากนักนะ
อ่า
ออกมาจากรถก็ยังเดินได้
โอ้
อีกเรื่องหนึ่งคือเลขที่ของที่ทำการประชาคมและทะเบียนกระบะ
พูดได้กู
โอ้อันนี้ล่ะว้าวที่สุดในข่าวนี้
รอรอทำไมทำไมทำไม
ทำไมทำไม
เลขเดียวกัน
เอาเหรอ
เลขที่ทำการประชาคมกับทะเบียนกระบะห้าหกศูนย์ตรงกันมีความสำคัญอย่างไรลองคิดกันดู
อ่า
ห้าหกศูนย์เออ
อืมจดใหญ่เลยนะ
ก็พรุ่งนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
ครับสวัสดี
เออแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเราพัก
เออ